เมื่อเพื่อนมาบ้านฉันต่างก็อยากได้มอน้ำมันนี้เราเคยใช้น้ำมันทอดของที่บ้านมันถูกกรองทั้งหมดเช่นนี้ขวดน้ำมันนี้มีประโยชน์มากมาพร้อมเส้กรองสามารถกรองน้ำมันหลังทอดไว้ด้านในได้ไม่มีน้ำมันเหลือหลังการใช้งานปิดด้วยปลั๊กกันฝุ่นใช้งานได้จริงเกินไปเห็นชาวเน็ตบอกว่าหลังจากได้รับแล้วเสียใจที่ไม่ได้สั่งเพิ่มเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาอีกนี่เป็นสิ่งที่ต้องซื้อฉันบอกคุณอันนี้เป็นที่ชื่นชอบส่วนตัวของฉันแนะนําให้ทุกคนด้วยคุ้มค่ามากเป็นที่นิิยยยมมมมอ่าางงกในนนนขณะะะีี้แลัปรรโช์จๆ อย่าคิดเรื่องนี้เลยซื้อด่วนฉันก็ไม่อยากซื้อมันเหมือนกันแต่ราคาถูกจริงๆสินค้าดีมากของขวัญก็ยังดีเราสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับครอบครัวได้ฉันเสียใจจริงๆฉันเสียใจที่ไม่ได้ซื้อมันเร็วกว่านี้ใช้ประโยชน์จากการขายตรงจากโรงงานวันนี้ฉันซื้อเพิ่มอีกสองกระป๋องน้ํามันที่สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตเมื่อเพื่อนมาบ้านต่างต่างก็อยากได้มอน้ํามันนี้เราเคยใช้น้ํามันทอดของที่บ้านมันถูกกรองทั้งหมดเช่นนี้ขวดน้ํามันนี้มีประโยชน์มากมาพร้อมเซ็ตกรองสามารถกรองน้ํามันหลังทอดไว้ได้ในได้ไม่มีน้ํามันเหลือหลังงกาารใช้น ปิดด้วยปลั๊กกันฝุ่นใช้งานได้จริงเกินไปใครมีครัวก็ต้องมีกาต้มน้ำมันสไตลเล่นี้วัสดุมีความแข็งแรงทนทานช่องเปิดขนาดใหญ่การเทน้ำมันสะดวกมากมาพร้อมเซ็ตกรองท่อเสร็จกรองกากาน้ำมันได้สะอาดมากเขาเทน้ำมันแทนการกวาดน้ำมันปากขวดยังสะอาดอยู่หลังเทมันไม่แพงเลยไม่แพงเลยจริงๆอยากซื้อสินค้าดีๆมาที่แหล่งที่มาของโรงงานเราให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจหากคุณซื้อคืนและไม่ต้องการมันคุณยังคงมีบริการหลังการขายถ้าอยากได้ก็รีบตุนไว้เลยอย่าเสียใจจนกว่าจะหมดไป